สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะคะ วันนี้เรามาฟังกันนะคะว่า ร่างกายฟังเสียงหัวใจคุณอยู่นะ ค่ะเพื่อนๆ สุขภาพใจไม่แพ้กับสุขภาพกายนะคะ เพราะเขาทำงานคู่กันค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือท้อลองถามใจตัวเอง ว่าวันนี้ร่างกายเราต้องการอะไร ลองฝึกเงียบฝึกฟังใจเราบ้างนะคะ กายที่อ่อนล้าเมื่อใจไม่มีพลัง อีกอย่างความเครียดส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและผิวพรรณส่งผลถึงการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพด้วย ถ้าใครที่มีปัญหาเหนื่อยล้าใจ ช่องแคร์ใจแคร์สุขภาพ by พี่ชัญญาขอเป็นกำลังใจให้ตลอดเส้นทางนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆ ในการให้กำลังใจและก็การดูแลสุขภาพในเรื่องของอาหารอารมณ์และจิตใจค่ะ